ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่กันกับบ่าวน็อตคือเก่าครับผม ต่อจากคลิปว่างหั้นเนาะพี่น้องเนาะ บางคนสงสัยเนาะครับเนาะ ว่าหอยเชอรี่สีทอง มันจะเป็นสองเพศในตัวเดียวกันบ่ครับผม อันนี้บ่าวน็อตมาตอบคำถามเนาะพี่น้องเนาะ เชอรี่สีทองครับผม หรือเชอรี่ทั่วๆไปเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นตัวหนึ่งเพศหนึ่ง ตัวหนึ่งเพศหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่แม่นตัวหนึ่งสองเพศ คือจั่งพี่น้องบางคนเข้าใจเนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวน็อตจะพามาเบิ่งตัวผู้ตัวแม่เนาะพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่งตัวผู้ตัวแม่เนาะครับ ไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นตัวผู้ครับผม สังเกตที่ฝาครับ ฝามันจะนูนเนาะพี่น้องเนาะ ฝาจะนูนครับผม ตัวนี้ สังเกตเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฝาจะนูนครับ แล้วก็ก้นจะเหลืองครับผม ก้นจะเหลือง อันนี้จะเป็นตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ตัวเมียครับผม ตัวเมียฝาจะหลุบครับ ฝาตัวนี้จะหลุบหรือจะเรียบเลย แล้วก็สังเกตเบิ่งก้นเนาะพี่น้องเนาะ จะเป็นก้นสีดำครับผม ต่างจากตัวผู้ว่าหั้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวผู้ตัวเมียครับ สังเกตเบิ่งดากกับเบิ่งฝากันได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับบ่าวน็อตจะเบิ่งอยู่สองอย่างนี่แหละครับผม สำหรับเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ เชอรี่สีทองครับผม เนื้อก็สีนี้แหละพี่น้อง ตามที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวน็อตก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาแยกเพศหอยครับผม ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์ ให้ผมแหน่เด้อครับผม เพื่อสิได้มีกำลังใจอัดคลิปต่อต่อไปให้พี่น้องได้รับชมอีกเนาะพี่น้องเนาะ ได้สาระเนาะพี่น้องเนาะ สาระมาฝากพี่น้องครับ สำหรับบ่าวน็อตมื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ